นะครับ แล้ว part นี้เราจะมาชมกลุ่มชาติพันธุ์
และวัฒนธรรมของชาวไทยพวนกันค่ะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม เราจะไปสัมภาษณ์ผู้รู้กันครับ พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย
และตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลุงคนเดิมเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ คือพวกหนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวไทยพวนนะคะ ว่ามีเกี่ยวกับอะไรบ้างที่หนูได้ยินมาก็เป็นพวกพิธีกำฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วหนูอยากรู้ว่ามันมีที่มายังไงเหรอคะลุง
ก็ประเพณีกำฟ้าก็มีประวัตินะครับที่เราระลึกถึง เจ้าชมพู พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 43 ของชาวพวนก็มีการระลึกถึงพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงมีปาฏิหาริย์เกี่ยวกับ จะถูกประหารแล้วก็ฟ้าผ่าลงมา ที่ดาบของเพชฌฆาตทำให้การประหารนั้นไม่สำเร็จนะครับชาวไทยพวนก็มีการระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับในวันขึ้น3ค่ำ เดือน3ของทุกปีก็มีการจัดทำประเพณี กำฟ้านะครับ มีการเผาข้าวหลาม แล้วก็ไปทำบุญที่วัดนะครับพูดถึงประเพณีกำฟ้าของชาวไทยพวนเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันทุกวันเนี่ยในจังหวัดสุพรรณเราก็จัดขึ้น3ครั้ง ครั้งแรกก็คือเขาเรียกว่ากำฟ้าใหญ่ คือขึ้น3ค่ำเดือน3ก็จะมีการกำหมายถึงการละเว้นจากการทำงาน ชาวบ้านก็จะหยุดการทำไร่ไถนามาทำบุญกันที่วัดแล้วก็เสร็จจากที่วัดแล้วก็มาสังสรรค์หรือฉลองกัน ตามหมู่บ้านพอพบค่ำก็เป็นอันว่าเลิกกรรมเราจะไม่ออกไปประกอบอาชีพทำนานะครับกำฟ้าครั้งที่2ก็คือขึ้น10ค่ำเดือน3ซึ่งเรียกว่ากำฟ้าครึ่งวันชาวไทยพวนก็จะเรียกว่ากำฟ้าตุ้มเพนก็จะมีการไปทำบุญที่วัดตั้งแต่เช้ายันเพนพอเสียงกองเพนก็จะเลิกกรรมละ ครั้งที่3ก็จะมีครั้งหนึ่งคือ ขึ้น15ค่ำเดือน3ก็เรียกว่ากำฟ้าจังหัน ก็จะนำข้าวหลามไปทำบุญที่วัดในช่วงเช้าเสร็จจาก พระฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็จะเป็นการเลิกกรรมละนะครับกำฟ้าก็จะมีหลักๆอยู่3ครั้งคนได้ปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับ100 กว่าปีแล้ว
โอเคค่ะ แล้วก็จบไปแล้วที่หนึ่งคำถามนะคะ แล้วทำไมชุดของชาวไทยพวนถึงเป็นสีม่วงล่ะคะ
ชุดสีม่วงเนี่ยคือเราทำกันขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการระลึกถึงสมเด็จพระเทพเพราะว่าพระองค์ท่านก็มีพระเมตตาชาวไทยพวนได้พระทานพระไตรพระทานพระป่าของชาวไทยพวนทุกปีนะครับผู้บริหารชมรมก็ได้มีดำริการออกแบบเสื้อผ้าโดยเฉพาะเสื้อจะเป็นสีม่วงซึ่งเป็นสีประจำพระองค์
แล้วการแต่งกายของชาวบ้านไทยพวนในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะมีความแตกต่างหรือความเหมือนกันยังไงเหรอคะ
ในอดีตก็มีความจำกัดเรื่องเสื้อผ้าที่ชาวบ้านเนี่ยทอกันเอง แล้วก็ย้อมใช้กันเอง ผู้ชายเนี่ยใส่เสื้อมอห้อมใส่กางเกงขาสามส่วนหรือเกงขาก๊วย ผู้หญิงก็ใส่เสื้อขาวคอกลมทรงแขนกระบอกแล้วก็ผ้าถุงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าสีดำหลังๆมาก็จะมีผ้าที่เป็นลายไทยก็เรียกผ้าแต้มทั่วไปก็จะเป็นวัฒนธรรมจากที่อื่นเข้ามาผสมผสานที่จะอนุรักษ์ไว้ก็จะมีงานบุญประเพณีซึ่งจะอนุรักษ์กันไว้ให้เป็นเอกลักษณ์
แล้วชาวไทยพวนมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อะไรเหรอคะ
สมัยโบราณนะพูดถึงว่าอาหารก็คือหน่อไม้แล้วก็มาทำเป็นหน่อไม้เปรี้ยวปลาหมอมาแกงใส่หน่อไม้เปรี้ยวแล้วก็ใบแมงลักเขาเรียกว่าแกงจาน นอกนั้นก็มีพวกน้ำพริกปลาร้า แกงส้มต้มยำก็เหมือนกันทั่วๆไป
แล้วชาวไทยพวนมีศิลปะการแสดงอะไรเหรอคะเหมือนเคยได้ยินแบบผ่านๆมา
ก็มีลำพวน ที่วัฒนธรรมหรือว่าศิลปะการแสดงนะพื้นบ้านเลย
ต้องขอขอบคุณคุณลุงเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปปูเนื้อเรื่องศิลปะการแสดงของชาวไทยพวนนั่นก็คือรำไทยพวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เอะผมก็ยังสงสัยนะว่ามันเป็นยังไง
นั่นสิคะงั้น part ต่อไปเราจะไปเจาะลึกถึงเนื้อหาการแสดงของรำไทยพวนกันนะคะงั้น part นี้ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บาย